สวัสดีตอนเช้าพี่น้องทุกๆท่านนะครับ เช้าวันนี้ข้อพระคัมภีร์เฝ้าเดี่ยวของเราอยู่ในยอห์นบทที่สิบสองข้อที่สามสิบเจ็ดถึงข้อที่ห้าสิบ พวกฟาริสีจิตใจแข็งกระด้างไม่ยอมเชื่อพระเยซู ให้เรามาอ่านพระคัมภีร์ด้วยกันนะครับ
ถึงแม้ว่าพระองค์ทรงทำหมายสำคัญมากมายหลายอย่างให้เขาเห็น พวกเขาก็ยังไม่วางใจในพระองค์ ทั้งนี้เพื่อจะสำเร็จตามคำของอิสยาห์ผู้เผยพระวจนะที่ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าใครจะเชื่อสิ่งที่เราประกาศ และพระกรของพระเจ้าทรงสำแดงแก่ใคร เพราะเหตุนี้พวกเขาจึงเชื่อวางใจไม่ได้ เพราะอิสยาห์กล่าวไว้อีกว่า พระองค์ทรงปิดตาของพวกเขาและทำใจของเขาให้แข็งกระด้างไป เกรงว่าพวกเขาจะเห็นด้วยตาและเข้าใจด้วยจิตใจ และหันกลับมาให้เรารักษาเขาให้หาย อิสยาห์กล่าวอย่างนี้เพราะว่าท่านเห็นพระสิริของพระองค์และกล่าวถึงพระองค์ อย่างไรก็ดี แม้แต่ในพวกเจ้าหน้าที่เองก็มีหลายคนวางใจในพระองค์ แต่พวกเขาไม่ยอมรับพระองค์อย่างเปิดเผยเพราะกลัวพวกฟาริสี เขากลัวว่าจะถูกขับออกจากธรรมศาลาเพราะว่าพวกเขารักการชมของมนุษย์มากกว่าการชมของพระเจ้า พระดำรัสของพระเยซูเป็นหลักพิพากษา และพระเยซูทรงประกาศว่า คนที่วางใจเรานั้นไม่ได้วางใจในเราเองแต่วางใจในพระองค์ผู้ทรงใช้เรามา และคนที่เห็นเราก็เห็นผู้ทรงใช้เรามา เราเข้ามาในโลกเป็นความสว่าง เพื่อทุกคนที่วางใจในเราจะไม่อยู่ในความมืด เราไม่พิพากษาคนที่ได้ยินถ้อยคำของเราและไม่ทำตาม เพราะว่าเราไม่ได้มาเพื่อจะพิพากษาโลก แต่มาเพื่อจะช่วยโลกให้รอด ถ้าใครไม่ยอมรับเราและไม่รับคำของเรา จะมีสิ่งหนึ่งพิพากษาเขา คำที่เรากล่าวแล้วนั่นแหละจะพิพากษาเขาในวันสุดท้าย เพราะเราไม่ได้กล่าวตามใจเราเองแต่พระบิดาผู้ทรงใช้เรามาเป็นผู้บัญชาเราว่าจะกล่าวอะไรหรือพูดอะไร เรารู้ว่าพระบัญญัติของพระองค์นั้นเป็นชีวิตนิรันดร์ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพูดนั้นเราก็พูดตามที่พระบิดาทรงบอกเรา
จากข้อที่สามสิบเจ็ด พวกฟาริสีได้เห็นพระเยซูคริสต์ทำการอัศจรรย์อย่างมากมาย แต่เขาทั้งหลายก็ยังไม่เชื่อ เลยพระเยซูคริสต์ได้ อ้างอิง พระคัมภีร์ใน ผู้เผยพระวจนะอิสยาห์ ว่าในสมัยของอิสยาห์ ที่ได้ประกาศเข้า ที่พระเจ้าประทานให้กับชาวยิว แต่ในเวลานั้น พวกชาวยิว ก็ดื้อดึง จิตใจแข็งกระด้างไม่ยอมเชื่อในสิ่งที่ผู้เผยพระวจนะได้เผย เปรียบเสมือนวันนี้ในวันที่พระเยซูคริสต์ได้ประกาศกับเขา ได้ทำการอัศจรรย์มากมายกับเขา แต่ สิ่งที่เหมือนกันคือ ข้อที่สามสิบแปดได้อ้างอิงมาจาก อิสยาห์บทที่ห้าสิบสามข้อที่หนึ่ง อิสยาห์บทที่ห้าสิบสามได้พยากรณ์ถึงพระเมสสิยาจะมาทนทุกข์ทรมานเพื่อมนุษย์ ซึ่งเป็นพระเมสสิยา เสด็จเข้ามาในโลกนี้ครั้งที่หนึ่ง ฉะนั้น ในที่นั้นบอกว่าสิ่งที่เราประกาศใครจะเชื่อ และพระหัตถ์ของพระองค์ได้สำแดงกับใคร พี่น้องครับ หมายความว่าในสมัยของอิสยาห์พวกยิวก็ไม่เชื่อ และจนถึงป่านนี้พระเยซูคริสต์มาพวกยิวก็ไม่เชื่อ แม้ว่าพระองค์ได้สำแดง ฤทธานุภาพของพระองค์ผ่านตามพระหัตถ์ของพระองค์ที่ได้ทำการอัศจรรย์ต่างๆมากมายต่อหน้าต่อตาของเขา แต่เขาก็ไม่เชื่อ ในข้อที่สามสิบเก้าถึงข้อที่สี่สิบเอ็ด สาเหตุที่เขาไม่เชื่อ ในที่นี้ได้อ้างอิงมาจาก อิสยาห์บทที่หก ข้อเก้าถึงข้อที่สิบ เมื่ออิสยาห์ไปประกาศกับเขา เขาก็จะไม่เชื่อ ไม่ยอมเข้าใจเพราะจิตใจของเขาหล่อเลื่องด้วยน้ำมัน ฉะนั้นในที่นี้บอกว่าพวกเขาเห็นแล้ว ก็ไม่ ไม่เชื่อไม่เข้าใจเพราะ ฝ่ายจิตใจ ฝ่ายวิญญาณของเขาตาบอด ฉะนั้นพระองค์บอกว่าเขาไม่เชื่อเพราะ ตาบอด เขาไม่เชื่อเพราะพระองค์ได้ทำให้จิตใจของเขาแข็งกระด้าง พี่น้องครับรู้เหมือนว่าในที่นี้ เหมือนกับว่าพระเจ้าสกัดกั้นไม่ให้เขาเชื่อ แท้ที่จริงแล้วไม่ใช่อย่างนั้น แต่ได้หมายถึงว่าพวกเขามีจิตใจที่แข็งกระด้าง และไม่ยอมเชื่ออย่างไรก็ไม่เชื่อไม่เชื่อก็คือไม่เชื่อ พี่น้องครับในที่นี้มีคำหนึ่งที่สำคัญมาก ที่จะไขให้เราเข้าใจ ว่าใจของเขาแข็งกระด้าง พี่น้องครับใจคืออะไร ใจคือศูนย์รวมของความคิด ความรู้สึก อิสระในการตัดสินใจ ฉะนั้นมนุษย์ทุกคนมีอิสระในการความคิด มีอิสระในรักความรู้สึกมีอิสระในการตัดสินใจว่าจะเอาหรือไม่เอาเชื่อหรือไม่เชื่อ ฉะนั้น พระองค์บอกว่าจิตใจของเขาแข็งกระด้าง เพราะเขาไม่เอาก็ไม่เอาฉะนั้นแม้ว่าตาของเขามองเห็นแต่ไม่เข้าใจ เพราะเขา จิตใจแข็งกระด้างและที่บอกว่าพระ พระองค์ทำให้เขา ตาบอดใจแข็งนั้นหมายถึงว่าพระองค์ยอมปล่อยเขาช่างเขาปล่อยเขาเขาแข็งก็ให้เขาแข็งไปเถอะเขาปฏิเสธก็ให้เขา ให้เขาปฏิเสธไปเถอะ เหมือนกับโรมบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบแปด คนต่างชาติไม่เชื่อในพระองค์ พระองค์ก็ปล่อยให้เขา ปล่อยให้เขาทำปล่อยให้เขาไม่เชื่อแต่ว่าทุกคนต้องไปรับผิดชอบต่อการตัดสินใจของตนเอง แต่พระองค์บอกว่าถ้าเขาเห็นใจเข้าใจกลับใจ เขาก็จะได้รับการรักษา ได้รับการรักษาในที่นี้หมายถึงว่า โล่แห่งการกบฏต่อพระเจ้าจะได้รับการรักษา ความสัมพันธ์ที่เสียไปกับพระองค์จะได้ซ่อมแซมกลับคืนมา ไม่ใช่พระเจ้าไม่รักเขา ไม่ใช่พระเจ้าปฏิเสธเขา เพราะพระเจ้าได้ส่ง พระบุตรองค์เดียวของพระองค์เสด็จเข้ามาในโลกนี้ก็เพื่อที่จะให้เขากลับใจ ต้องรักพระองค์ เมื่อคนที่กลับใจ พระองค์ก็จะอภัยโทษเขาก็จะได้รับการ ช่วยกู้จากพระองค์ออกจากความบาปและความตาย ฉะนั้นเมื่อ ยอห์นบัพติศมาออกมาในมัทธิวบทที่สามข้อที่สอง ยอห์นบัพติศมาประกาศว่าแผ่นดินสวรรค์ใกล้เข้ามาแล้วจงกะใจกะใจเสียใหม่ ในมัทธิวบทที่สี่ ข้อที่สิบเจ็ด พระเยซูคริสต์ก็ประกาศเช่นกันว่าแผ่นดินสวรรค์ใกล้เข้ามาแล้วจงกลับใจสมัย ฉะนั้นการยอมรับว่าตนเองเป็นคนบาป ต้องเผชิญกับความตายที่เราแก้ไขไม่ได้จงปัญญาที่จะแก้ไขแล้วก็ยอมรับว่าพระองค์เป็นพระผู้ไถ่และ เรียกทูลพระองค์วิงวอนพระองค์ว่าขอพระองค์โปรดช่วยข้าพระองค์ด้วย คงอย่างนี้พระองค์จะช่วยเขาให้เขาหลุดพ้นจากความบาปและความตายและอำนาจของมารซาตาน ในข้อที่สี่สิบเอ็ด อิสยาห์ ได้เห็นสง่าราศีของพระองค์จึงพูดอย่างนี้อันนี้หมายความว่า ผู้เผยพระวจนะอิสยาห์ แม้ว่าถูกชาวยิว ปฏิเสธไม่ยอมฟัง และแม้ว่าพระเมสสิยาเสด็จเข้ามาในโลกนี้ชาวยิวในเวลานั้นก็ปฏิเสธพระองค์เช่นกัน ใน อิสยาห์บทที่ห้าสิบสาม เราได้เห็นว่า พวกเขาดูถูกปฏิเสธและก็ผลสุดท้ายตึงพระองค์ตายบนไม้กางเขน แต่อิสยาห์ได้เห็นว่า พระองค์ที่เขาตึงตายนั้นจะฟื้นคืนพระชนชีพ และผล แห่งการ แผนการแห่งความรอดของพระองค์จะต้องสำเร็จ และผลของการไถ่ก็จะเกิดผล แม้ว่าพวกเขาไม่เชื่อแต่มีคนที่จะเชื่อ แม้ว่าชาวยิวปฏิเสธพระองค์แต่ความรอดก็ไปถึงคนต่างชาติก็คือพวกเรา ฉะนั้น ใน ความเชื่อ และในสายตาจิตวิญญาณอิสยาห์ได้เห็นผ้าหนังกวางแล้วแม้ว่าพระองค์จะถูกปฏิเสธแต่ผลสุดท้ายพระองค์จะ สง่าราศีอย่างยิ่งใหญ่ ในข้อที่สี่สิบสองถึงสี่สิบสาม หมายถึง ผู้ที่เข้าใจแล้วแต่ว่าไม่กล้าเปิดเผยตนเองหรือว่าเป็นคริสเตียน หลบซ่อนตัว ไม่กล้าเปิดเผยเพราะเขากลัวอะไรครับกลัวจะเสียผลประโยชน์ในชีวิตของเขาเพราะผู้นี้เป็นขุนนางถ้าเขาเชื่อเขาอาจจะได้หลุดจากตำแหน่ง หมายถึงผลประโยชน์อีกมากมายเขาต้องสูญเสีย และเขากลัว จะถูกขับไล่ออกจาก ธรรมศาลาหรือขับออกจาก การเป็นสภาผู้แทนราษฎร ในสภาอยู่ ฉะนั้นพี่น้องครับ คนที่เห็นสิ่งอื่นมีค่ากว่าชีวิตคนที่เห็นสิ่งอื่นมีค่ากว่าพระเยซู เขาย่อม ไม่กล้าเปิดเผยตัวว่าตนเองเป็นคริสเตียน ข้อที่สี่สิบสี่ถึงข้อที่ห้าสิบ พระเยซูคริสต์ได้ ประกาศอย่างเสียงดังอย่างลั่น ต่อทุกคนว่า พระองค์เป็น พระบุตรของพระเจ้าผู้ที่ต้องรับพระบุตรของพระเจ้าก็คือ ผู้ที่ต้องรับพระบิดาผู้ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์คือเชื่อในพระบิดาข้อที่สี่สิบสี่ และผู้ที่สองผู้ที่เห็นพระบุตรก็เหมือนอย่างเห็นพระบิดาข้อที่สี่สิบห้า สามพระองค์เป็นแสงสว่างของโลก คนที่ต้องรับความสว่างจะไม่เดินในความมืดข้อที่สี่สิบหก สี่ ข้อที่สี่สิบเจ็ดถึงห้าสิบ ผู้ที่ ได้ยินแล้วไม่เชื่อก็จะถูกพิพากษาแต่พระองค์บอกว่าพระองค์มาไม่ใช่เพื่อการพิพากษาแต่มาเพื่อช่วยให้รอด แต่ผู้ที่พิพากษาเขาคือพระเจ้า และคำสอนของพระองค์ข่าวประเสริฐของพระองค์ จะเป็นผู้พิพากษาเขา ฉะนั้น พี่น้องทั้งหลาย กับเพื่อนๆที่ยังแสวงหาความจริงอยู่ ข่าวประเสริฐ เป็นคุณก็อาจจะเป็นโทษ เป็นคุณ ก็คือเมื่อเราได้ยินเมื่อเราสำนึกเมื่อเรากลับใจต้องลาพระเยซูคริสต์ข่าวประเสริฐก็เป็นคุณ ให้พระคุณความรอดกับเราหลุดพ้นจากความบาปและความตาย ข่าวประเสริฐก็อาจจะเป็นโทษสำหรับ เราเป็นคนบาปและปฏิเสธการช่วยเหลือฉะนั้นข่าวประเสริฐก็จะพิพากษาและจะเป็นพยานว่าเราเคยได้ยินแล้วเราเคยได้ปฏิเสธ ฉะนั้นทุกครั้งที่เราได้ยินข่าวประเสริฐนั่นคือเสียงเรียกร้องจากพระบิดาเสียงเรียกร้องจากพระเยซูคริสต์ว่าลูกเอ๋ยกลับบ้านเถิด แต่ ผู้ที่ฟังแล้ว ไม่ยอมให้พระเยซูคริสต์แบกความบาปแก้ไขความตายผลสุดท้ายตนเองต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ตนเองทำหวังว่า พระคุณความรอดของพระเจ้าที่จะมาถึงตัวเราจริงๆทุกคน กับเพื่อนๆที่ยังแสวงหา ชีวิตและความจริงอยู่ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกๆคนนะครับ